เลยนะคะสำหรับเสียงปรบมือเห็นหนุ่มๆสองสามคนออกมาเต้นแล้วนะคะ ไปไหนล่ะคะไปไหนล่ะคะ ฉันไม่ได้คุยกับเธอฉันคุยกับทางโน้น ทราบไหมคะว่าทำไมเวลามีงานบุญงานไม่ว่าจะเป็นพระป่ากฐิน บวชงานแต่งงานบุญแบบบ้านๆเราอ่ะ ผู้ชายวัยประมาณสี่สิบห้า สี่สิบกว่าๆเนี่ย จะชอบออกมาเต้นแบบลักษณะเมื่อกี้ คือจะชอบออกมาเต้นทราบสาเหตุไหมคะ เมา อ๋ออันนั้นคือสาเหตุย่อยค่ะแต่สาเหตุหลักคือเมียไม่ก็ให้นอนด้วยนะคะ ก็จะเก็บกดนะคะ หาทางระบายออกค่ะ <laughs> อย่าเล่นนะคะอย่าเล่นนะคะก็ขอบคุณทุกท่านมากๆแล้วกันนะคะวันนี้สุเองก็คงจะรับใช้เพียงแค่นี้เพราะว่าศิลปินแล้วก็การแสดงบนเวทียังมีอีกเยอะแยะมากมายฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะคะ ท่านที่อุดหนุนแล้วก็ มีอุปการะคุณกับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เปิดฝาขวดแล้วอย่าลืมลุ้นระวังรางวัลใต้ฝาด้วยกันแล้วกันนะคะ